สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Diamond Magic Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงประจำเดือนมีนาคม พศ 2565 ค่ะ ก็เรามาเริ่มดูดวงกันเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะก็ ไพ่ตัวตนของคุณนะ คุณได้ไพ่3ถ้วยแล้วก็2เหรียญนะคะ ซึ่งในเดือนนี้ คุณจะมีความรู้สึกเป็นคนที่แบบ เรียกว่าพยายามหาทางออกให้กับตัวเอง พยายามปรับสมดุลในหลาย ๆ เรื่องให้กับชีวิตของตัวเอง คุณอาจจะมีการไปหารายได้พิเศษทำอะไรหลาย ๆ ทางเพื่อให้เกิดเงินเกิดรายได้ที่มันพอเพียงสำหรับคุณนะคะ ซึ่งตรงนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะไปพบปะสังสรรค์ไปพูดคุยไปติดต่อเจรจาไปทำอะไรก็แล้วแต่หลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกัน ซึ่งตัวคุณเองอาจจะต้องมีการปรับตัวให้กับเข้ากับคนใหม่ ๆ หรือว่าสถานการณ์ใหม่ ๆ ที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณในช่วงนี้นะคะ ในเดือนนี้บางคนเริ่มงานใหม่ก็ ถือว่าเป็นการปรับตัวไปเลยนะคะ ก็ต่อไปเป็นเรื่องของการงานนะคะ การงานช่วงนี้จะมีคน เรียกว่า คุณเองจะเป็นคนที่มีความเก่ง มีความขยันทำงานนะคะ เก่งจนหัวหน้าเนี่ยเขามองเห็นศักยภาพในตัวคุณ มองเห็นผลงานของคุณ มองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบมีความขยัน มีความกระตือรือร้นในการทำงานดี แล้วก็งานที่มันออกมาเนี่ย คือมัน มีความสำเร็จ มีความราบรื่นดี มีผลงานที่มันดีอะแล้วคราวนี้หัวหน้าเขาก็เลยอาจจะมีการมอบหมายงานให้คุณเป็นงานสำคัญให้คุณทำ หรือว่าให้คุณไปอยู่ในตำแหน่งที่มันมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น คือได้ทำงานหลาย ๆ งานพร้อมกัน มีการไป support คน หรือว่ามีการโยกย้ายตำแหน่งไปโยกย้ายตำแหน่งมาเพื่อที่จะให้คุณได้เรียนรู้งาน ให้คุณได้ทำงานแบบโชว์ความสามารถของคุณได้เต็มที่มากยิ่งขึ้นนะคะ ในเดือนนี้ มองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะ คือมันอาจจะเหนื่อยหน่อยแหละ แล้วก็เพื่อนร่วมงานที่คุณจะพบเจอเนี่ย เขาอาจจะไม่ค่อยได้ให้ความร่วมมือคุณเท่าไหร่ เขาอาจจะเหมือนกับบางคนก็ไม่ได้ช่วยงาน บางคนก็ ถามอะไรก็ไม่ตอบหรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะมีปัญหาที่แบบจุกจิกจุกจิกเกี่ยวกับคนนะคะ ในเดือนนี้ในเรื่องของงาน แต่ว่าเนื้องานมองแล้วว่าคุณผ่านไปได้คุณทำได้ คือเหมือนกับถ้าทำงานเป็นทีมอะคุณอาจจะต้องเป็นคนที่ลุยคนเดียว แต่ถ้าทำงานเป็น เดี่ยวๆเนี่ยคิดว่าคุณทำได้สบาย อาจจะมีเรื่องคนเข้ามาจุกจิกจุกจิกทำให้คุณไม่สบายใจหรือว่ารำคาญใจอยู่บ้างนะคะ ในเดือนนี้ ต่อไปเป็นในเรื่องของการค้าขายค่ะ การค้าขายเกี่ยวกับต่างประเทศออนไลน์นะ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับต่างประเทศสื่อโซเชียลออนไลน์ทุกอย่างอ่ะมันจะดีนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของคนที่แบบแอบก๊อปปี้ผลงานหรือก๊อปปี้สินค้าของคุณนำไปขาย หรือว่ามีการ คัดลอกเลียนแบบ หรือว่ามีการถ้าเกิดมีการประมูลหรือว่าการที่ต้องไปติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ ก็อาจจะมีคนไปตัดหน้า หรือว่ามีการยัดเงินใต้โต๊ะ หรือว่ามีการแบบเรียกว่า ไปทำอะไรที่คุณไม่รู้อ่ะมีการเหมือน ใช้เล่ห์กลอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำในส่วนของสิ่งที่มันไม่ดีเนาะซึ่งตรงเนี้ยค่ะก็ คุณเองเรียกว่าตัวคุณเองคุณเป็นคนเก่งนะคุณสามารถที่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้บางทีปัญหาพวกนี้มันอาจจะทำอะไรคุณไม่ได้หรอกเพราะว่าคุณรู้แล้วว่าในเดือนหน้าเนี่ยคุณจะต้องเจอปัญหาอย่างนี้คุณก็อาจจะใช้วิธีแก้คุณจะมีแนวทางแก้แล้วก็มีการแก้ปัญหาที่ดีนะคะคุณสามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้แล้วก็ปัญหาภายในองค์กรดูแล้วก็เป็นเรื่องจุกจิกนะคะแต่ว่าก็ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะก็ลูกน้องแล้วก็บริวารบุตรบริวารในส่วนของที่ทำงานหรือว่าลูกน้องในองค์กรก็ถือว่า ช่วยเสริมดีนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายเรื่องจุกจิกมีอยู่แล้วเนาะในเดือนนี้นะคะ ต่อไปเป็นในเรื่องของการเงิน การเงินมองว่าคุณมีโอกาสสมหวังในเรื่องของการเงินที่คุณคิดนะบางคน คิดอยาก เรียกว่าอยากได้โชคลาภก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภนะคะซึ่งตรงนี้จะบอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะนำเงินไปลงทุนทำอะไรสักอย่างแล้วมันก็อาจจะผลิดอกออกผลหรือว่ามันมีการเรียกว่าได้เงินกลับมาสมอย่างที่คุณต้องการนะคะแต่สุดท้ายคุณก็ยังนำเงินไปใช้ในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายที่มันสูงอาจเป็นการดูแลบุตรบริวารหรือว่าคนในครอบครัวหรือคนรักหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเกี่ยวกับครอบครัวค่ะคุณจะนำเงินไปใช้ตรงนั้นซะส่วนมากเหมือนเข้ามาเยอะก็มีการออกเยอะเหมือนกันนะเดือนนี้มองว่าให้คุณพยายาม เรียกว่าควบคุมภาระค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นให้ดีเพราะว่าเงินที่มันเข้ามาดูแล้วมันก็เข้ามาเป็นก้อนก็ออกเป็นก้อนเหมือนกันนะคะเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่แบบหนักอยู่เหมือนกันในเรื่องของการเงินนะคะชาวราศีเมษทุกๆท่านนะ ต่อไปเป็นในเรื่องของความรักค่ะความรักคนโสด คนโสด ช่วงเนี้ย สิ่งเรียกว่าคนที่คุณแอบชอบหรือว่าคนที่เขามาชอบคุณ หรือว่าคนที่แบบยังไม่ได้ตกลงสถานะเป็นแฟนอะนะคือมองว่าตัวคุณเองเนี่ยดูแล้วจะเจอคนที่ถูกใจ หรือว่าจะมีคนถูกใจเข้ามาในชีวิตคุณอาจจะเจอทางในเรื่องของสื่อโซเชียลออนไลน์หรือว่าเขาอาจจะเดินทางมาทำงานใกล้คุณหรือว่าคุณได้เจอกันแบบบังเอิญหรือว่าเรียกว่าไม่ได้เจอกันซึ่งหน้าเต็มๆอ่ะอาจจะเป็นเหมือน คุยกันทางโซเชียลซะมากหรืออะไรเงี้ยนะคะ เขาคนนี้คือคุณจะถูกใจแล้วก็รู้สึกว่าอยากพัฒนาความสัมพันธ์เขาหรือคุณนี่แหละอาจจะเป็นคนเริ่ม อยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้มันดีขึ้นแต่ว่ามันติดที่ว่าเขาคนนั้นอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดหรือว่าเป็นคนที่เคยมีครอบครัวมาแล้วหรือเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่นะคะอาจจะต้องมีการตกลง คุยกันมากขึ้นมีการแบบเรียกว่าตัดสินใจที่มันเด็ดขาดมากขึ้นว่าสรุปว่าจะเอายังไงหรือว่าสรุปว่าจะคบกันในแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะมีการต้องตัดสินใจมีการต้องพูดคุยกันนะคะก็ตรงนี้ อยู่ที่คุณน่ะเนาะถ้าเกิดว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วก็ไม่อยากให้ไปยุ่งนะก็อยากให้แบบว่า โคไปก่อนนะคะเพราะว่าตรงนี้มองว่าเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องแต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือว่าเป็นคนที่มีพันธะมาแล้วอันนั้นการเปิดใจของคุณอยู่ที่การใช้วิจารณญาณของคุณว่าคุณจะยังไงนะคะไอ้เรื่องที่เรียกว่าเขาปกปิดไว้หรือว่าตัวคุณได้ปกปิดไว้เนี่ยในเดือนนี้มันจะเรียกว่ามันจะถูกเปิดเผยออกมาความลับต่างๆนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะก็มีเกณฑ์ได้พัฒนานะคะดูแล้วมีเกณฑ์พัฒนา ไปเป็นแฟนหรือว่าไปเป็นคนรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่ นะคะ ช่วงนี้มีปัญหากันหรือเปล่าคือบางที อาจจะเหมือนกับ เรียกว่าตัวคุณหรือเขาอะค่ะมีความเนื้อหอมเนาะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเกิดการหึงหวงหรือว่าเกิดในเรื่องของความ แคลงใจหรือว่าเกิดในเรื่องของความแบบไม่ไว้วางใจกันอะไรประมาณนี้นะคะก็ดูแล้วมีคนเข้ามาพูดคุยกับคุณหรือเขามากนะแล้วก็ทำให้แบบ อีกฝ่ายหนึ่งเกิดหึงหวงอะอาจไปขั้นถึงทะเลาะกันเลยนะบางคนทะเลาะกันเกือบเลิกกันเลยก็มีนะแล้วก็ถ้าเกิดบางคนอะอาจจะเหมือนกับโอเคในเมื่อแบบเนื้อหอมมากนะก็แต่งงานกันไปเลยแล้วกันถ้าเกิดคนที่มีคู่แล้วยังไม่ได้แต่งงานเนาะดูว่าน่าจะเป็นประมาณว่าเขาอาจจะขอคุณแต่งงานจบความสัมพันธ์ในเรื่องของความเป็นคู่รักละขอไปเป็นสามีภรรยาเลยอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะก็ยังไงความสัมพันธ์ดูแล้วก็ รักกันดีนะก็ยังรักกันดีดูยังหวานชื่นอยู่แหละแต่แค่ว่ามันมีในเรื่องของ การที่คุณหรือเขาเนี่ย มีคนเข้ามาพัวพันมีคนเข้ามาพูดคุยมากมายหรือว่าคุณแอบไปเช็คโทรศัพท์แล้วเจอว่าเขาคุยกับเพื่อนผู้หญิงอะไรอย่างงี้ก็ได้นะแล้วเขาก็แบบว่าคุยกันเยอะไปไหมอะไรประมาณเนี้ยไม่ใช่แฟนแต่ว่าเป็นเพื่อนกันนี่แหละรู้ว่าเป็นเพื่อนกันนะแต่คุยกันเยอะไปไหมคุยกัน3เวลาหรือว่าคุยมีการทิ้งข้อความให้กันหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะแล้วคุณรู้สึกระแวงไม่ไว้ใจอะไรประมาณนี้นะคะต้องมีการเคลียร์กันในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะซึ่งมีโอกาสที่จะทะเลาะกันแหละ <laughs> แน่นอนเนาะมันเป็นเรื่องจุกจิกแต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณก็น่าจะเคลียร์กันลงตัวนะมองว่ามันจบสวยอะจบแบบ คุณและเขาก็คิดว่าน่าจะเคลียร์กันได้แล้วก็อาจจะรักกันมากขึ้นนะคะหรือว่าบางคนถ้าเกิดว่าเป็นแค่แฟนหรืออะไรก็อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ถึงขั้นแต่งงานกันไปเลยก็ได้นะคะหรือบางคนอาจจะไปจดทะเบียนกันเลยก็ได้นะคะต่อไปเป็นในเรื่องของการเรียนค่ะการเรียนมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเรียนนะคือใครที่มีการไปสอบชิงทุนไปต่างประเทศหรือมีการเรียกว่ามีแนวมีการขอยื่นไปสมัครไปต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยค่ะไปเรียนต่างประเทศมีเกณฑ์ที่จะได้ไปสูงนะคะหรือว่าบางคนในเรื่องของ เดี๋ยวนะในเรื่องของการสอบหรือว่าการเปลี่ยนที่เรียนหรืออะไรก็แล้วแต่มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องตัดสินใจอะแล้วก็ สามารถไปได้นะคะ สามารถที่จะสอบผ่านสอบติดแล้วก็ได้ในเรื่องของคะแนนที่มันดีคุณสามารถหมุนคะแนนได้ดีแล้วก็เรียกว่า มีความสมบูรณ์ในเรื่องของการเรียนอะดูแล้วคุณรู้สึกสบายใจในเรื่องของการเรียนนะในเทอมนี้แค่ว่ามันมีการต้องเลือกต้องเปลี่ยนแปลงเท่านั้นเองนะคะโดยรวมแล้วชาวลัคนาราศีเมษเดือนนี้เป็นเดือนที่ยังเรียกว่าไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมากเป็นเดือนที่ยังดูเรื่อยๆเฉยๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานหรือว่าในเรื่องของการทำอะไรก็แล้วแต่แต่ตัวคุณเองก็ประคับประคองมันไปได้นะคะแล้วก็ดูคุณจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะในเดือนนี้นะคะชาวลัคนาราศีเมษทุกๆท่านก็ขอบคุณที่รับชมนะคะสำหรับทุกๆท่านที่เข้ามาแล้วก็อยากให้กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้กันนะคะกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงเนาะอยากให้แบบมียอดดูเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่จะได้มีกำลังใจสปีดรีบทำคลิปเลยอะไรประมาณนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมขอให้ทุกๆท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆพบเจอแต่ความสุขความเจริญในชีวิตสิ่งใดที่ไพ่ทำนายออกมาแล้ว ทำให้คุณแบบรู้สึกกลัวหรืออะไรขอให้คุณนำตรงนั้นไปเป็นแนวทางในการแก้ปัญหานะคะไม่อยากให้เอาไปแบบเหมือนมันต้องเกิดอย่างนี้เท่านั้นนะอะไรประมาณนี้คือดูไว้เป็นแนวทางค่ะบางทีไพ่ก็ทำนายออกมาคือเราอ่านตามไพ่เนาะเราจะบอกว่ามันดีทุกอย่างมันคงเป็นไปไม่ได้แต่สิ่งใดที่ไพ่ได้สื่อออกมาหาคุณเราก็คือแค่เป็นสื่อกลางในการ บอกข่าวสารบอกในสิ่งที่ไพ่ต้องการสื่อกับคุณเท่านั้นเองนะคะก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามทุกๆช่องทางด้วยนะคะ